เส้นเล็งดำเข้มมากๆนะครับ เลนก็โคตรจะใสเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ดูแล้วเพลินตาจริงๆ เสาไฟที่ผมส่องระยะนั้นก็ประมาณ 70-80 เมตรนะครับพี่ๆ ตรงนู้นเลยครับ ประมาณ 70-80 เมตรนะครับ ส่องโดยเจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้เลยครับพี่ๆ นี่ M9 LS 3-10x42E นะครับ ตัวนี้มีไฟในเส้นเล็ง แถมมีเลเซอร์ติดไปด้วยนะครับ นี่ เป็นเลเซอร์ติดตัวไปเลยนะครับ ผมให้ดูรอบๆนะครับ นี่โคตรสวยเลยนะพี่ๆนะ โคตรแจ๋วเลยนะครับ เป็นกล้องเล็งที่มีเลเซอร์ติดตัวมาด้วยนะครับ สวยงามมากตัวจริงสวยมากๆนะครับ นี่ ระยะส่องเจ้ากล้องตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ 5 เมตรจนถึง 100 เมตรสบายๆเลยนะครับ หรือในวงการปืนสั้นๆ เขาเรียกว่าเจ้ากล้อง M9 นะครับ นี่ เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spice Telescopic V1 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ น้องจะเอาเจ้ากล้องยอดนิยมสำหรับพี่ๆสายล่ามารีวิวให้ดูกันนะครับพี่ๆ นี่เลย วงการปืนนะครับ เขาจะเรียกเจ้ากล้องตัวนี้ว่ากล้องยิงเร็ว M9 นะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับพี่มีรางให้ในตัวด้วยนะครับ ไว้ติดไฟฉายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เขาจะมีเลเซอร์ติดไปให้ในตัวด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ยอดนิยมมากๆเลยนะครับผมมีไฟในเส้นเล็งนะพี่นะ เจ้ากล้องตัวนี้มีไฟในเส้นเล็งนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อเขาให้ฟังนะครับ ว่ากล้องเขาชื่ออะไรนะครับ กล้องตัวนี้มีชื่อว่า M9 LS 3-10x42E นะครับ นี่ สวยงามไหมครับพี่ๆ นี่เดี๋ยวน้องไปรีวิวให้ฟังก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวน้องบอกก่อนว่าของแถมมีอะไรบ้างเนาะ ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลย นะครับหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ไขนะครับ ผ้าเช็ดเลน นะครับผม แล้วก็ใบคู่มือ ไฟฉายคาดหัวนะครับระดับน้ำตั้งกล้องนะครับของแถมจุกๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นะแล้วก็ ส่วนเพิ่มเติมก็จะมีถ่านแถมไปให้นะครับแต่ว่าถ่านผมใส่ไปให้แล้วเนาะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนนะครับนะเพื่อจะได้เห็นตามกันเลยนะครับผม เจ้ากล้องตัวนี้นะครับ เป็นรางติดตัวไปนะครับรางติดตัวราง20นะครับหรือบางคนเรียกว่าราง22มิลนะครับผม นะ ใส่ได้สบายเลยนะครับใครรางปืน20นะ22มิลใส่ได้สบายเลยนะครับ และบางคนนะครับถามว่าพี่แล้วปืนผม11มิลนะใส่ได้ไหม ตอบได้เลยครับว่าใส่ได้นะครับเพราะว่าที่ร้านนะครับ มีรางแปลงแถมไม่ได้แถมนะครับมีรางแถม รางแปลงขายแยกนะครับผมนี่ถ้าใครจะเอาไปใส่ราง11มิลนะครับ ก็ ซื้อแยกได้นะครับราคาไม่กี่บาทนะครับประมาณ200กว่าบาทนะประมาณนั้น นะครับก็จะได้รางแปลงตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับซื้อเพิ่มนะครับผมนะย้ำนะครับว่าซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะใส่จับไปปุ๊บนะครับก็ เอาติดราง11มิลได้สบายเลยครับลูกกดนะครับแล้วก็พวกปืนลม PCP ราง11มิลนี่ใส่ได้นะครับผม นะใส่ได้นะครับซื้อเพิ่ม200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทที่ร้านมีขายนะครับผม เจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็ระยะส่องก็ได้ตั้งแต่5เมตรจนถึง100เมตรนะครับผมโดยประมาณนะครับ เป็นระบบปรับในนะครับผมเป็นระบบปรับในเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดฝากระดกออกเนาะไอ้ฝาครอบเลนส์หน้าหลังนะครับถอดออกนะครับเพื่อการรีวิวง่ายๆเนาะ เขามีแถมไปให้นะครับมีแถมไปให้ นะครับเป็นปรับในนะครับพี่ๆหมุนออกมาปรับนะครับ เป็นปรับในนะครับขึ้นลง นะครับก็ใช้เหรียญบาทอะไรไขได้นะครับพี่ไขปรับได้เลยนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมปิดนะครับพี่ๆ นะต้องย้ำไว้เลยว่าอย่าลืมปิดเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าฝาหายมันไม่มีขายแยกนะครับพี่ๆแล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นปรับในนะครับ เป็นปรับในนะครับนี่เห็นไหมครับใช้เหรียญบาทไขปรับเอาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝา เจ้ากล้องตัวนี้ก็ซูมได้ตั้งแต่3เท่านะครับ นี่3เท่า จนถึง10เท่านะครับระยะส่องก็ได้ตั้งแต่5เมตรจนถึง10เมตรเอ้ย100เมตรนะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังนะครับพี่ๆปรับตาหลังนะครับเพิ่มความชัดเจนสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับเห็นไหมครับ สำหรับคนสายตาปกติไม่จำเป็นต้องปรับก็ได้นะครับเราส่องได้เลย นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีรางให้ในตัวนะครับสำหรับใครจะติดไฟฉายเพิ่มนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ก็หน้าเลนส์42มิลนะครับ เลนส์ใสนะครับเลนส์เทียบเท่าระดับ HD เลยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เปิดปิดไฟในเส้นเล็งนะครับ หรือว่าเพิ่มเปลี่ยนสีไฟนะครับ นี่ผมให้ดูเห็นไหมสีแดงครับ เพิ่มความเข้มความอ่อนได้เลยนะครับ พี่ๆนี่เห็นไหมครับ แล้วก็สีเขียวนี่เพิ่มความเข้มความอ่อนได้เลยนะครับ มีไฟในเส้นเล็ง2สีนะครับ เลเซอร์นะครับนี่เลเซอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหมครับเลเซอร์ นี่เลเซอร์เป็นไงครับ มีเลเซอร์ให้ในตัวนะครับ แล้วก็เลเซอร์ก็ปรับได้นะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมนะครับพี่ ปรับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ นี่ปรับได้เลยเหมือนกันนะครับผมแต่ใช้หกเหลี่ยมไขเอานะครับพี่ๆนี่ เป็นไงบ้างครับพี่ๆถูกใจกันบ้างไหม สำหรับเจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้นะครับ ยอดนิยมมากๆนะครับ สำหรับพี่ๆสายล่านะครับ สุดยอดจริงๆ ความยาวเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ก็ ยาวประมาณ8 นิ้วนะครับ นะยาวประมาณ8 นิ้ว8 นิ้วหน่อยๆน้ำหนักเบานะครับกำลังดีนะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็นี่เลย ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆนี่ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับ Facebook นะครับ ชื่อเพจเบอร์โทร ID Line มีให้ครบๆเลยนะครับผม นี่ ใครสนใจก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ น้องยินดีให้บริการนะครับผม นะอยากรู้อะไรโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวน้องจะแปะ ID Line กับเบอร์โทรไว้เพิ่มเติมให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆช่อง Spice Telescopic ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ